โอเคนะครับก็ในส่วนของ 8D นะครับตั้งแต่ D1 ถึง D8 นะครับ จบในเรื่องของเวิร์กช็อปนะครับรวมทั้งการวิเคราะห์ Why-Why เนาะ Why-Why เทคนิคนะครับเรื่องของ Why-Why อาจารย์แนะนำให้ใช้วิธีที่2นะครับใช้การกำหนดเป็นหัวข้อตรวจสอบนะจะทำให้เราเห็นมุมมองนะฮะภาพรวมต่างๆของแต่ละ Why นะครับนะเราก็จะได้ scope มาให้มันชัดเจนขึ้นนะครับนะเพราะถ้าเราใช้ Why-Why แบบ step by step เนาะถ้า step ไหนที่มันเกิดความผิดพลาดมันก็จะหลุดยาวเลยนะแต่ถ้าเราเขียนเป็นหัวข้อตรวจสอบเนาะเราก็จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็ จะเป็นการวิเคราะห์โดยทีมงานด้วยนะครับ ตั้งแต่ D1 ถึง D8 นะครับแล้วก็เรื่องของ Why-Why ครับมีประเด็นคำถามตรงหัวข้อไหนยังไงนะครับติดตรงไหนถามได้เลยนะครับเปิดไมค์ถามก็ได้หรือจะแชทถามก็ได้นะครับ นะเดี๋ยวเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ การตอบ CAPA นะครับนะซึ่งจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ มีติดสงสัยตรงไหนถามได้เลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ในเรื่องของการตอบ 8D นะครับ เรามักจะคุ้นเคยกับการตอบ 8D ในแบบฟอร์มใบเดียว โน้ไหมฮะสมมติว่าอันนี้คือแบบฟอร์ม 8D นะซึ่งอาจจะเป็นแบบฟอร์มของเรานะฮะ อาจจะเป็นแบบฟอร์ม 8D ของเราหรือของลูกค้าก็แล้วแต่เนาะในนี้ก็จะมีตั้งแต่ D1 จนถึง D8 ถูกไหมฮะ นะ ในนี้ก็จะมีตั้งแต่ D1 จนถึง D8 นะฮะซึ่งนะฮะด้วยความที่เป็น A4 นะฮะพื้นที่ในการเขียนก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะเราก็จะเขียนตัวเล็กๆบ้างหรือเขียนแบบกว้างๆนะเพราะว่าเนื้อหาจำกัดนะครับ พอเราส่งไปให้ลูกค้าลูกค้าก็จะมีคำถามกลับมาว่า D3 คืออะไร D4 คืออะไร D5 นะวิเคราะห์แบบไหนนั่นนู่นนี่เนาะเนื่องจากว่าเราไปจำกัดว่าจะต้องตอบ 8D ให้อยู่ใน format ใบเดียวนะครับอาจารย์แนะนำนะครับ ให้คุณตอบ 8D เหมือนกับที่อาจารย์สอนเราวันนี้นั่นคือไม่จำเป็นต้องมีแค่แผ่นเดียว จะมี2แผ่น3แผ่น4แผ่นก็ได้แต่ขอให้ครบทั้ง 8D นั่นเองครับนะซึ่งในแผ่นแรกคุณอาจจะ ในแผ่นแรกเนาะสมมติว่า D2 กับ D3 นะ D2 D3 D4 เนี่ยมันมี detail ที่ค่อนข้างเยอะคุณก็อาจจะเขียนว่า อ้างอิงเอกสารแนบแผ่นที่2อ้างอิงเอกสารแนบแผ่นที่3นะจากนั้นคุณก็จะมีเอกสารแนบในส่วนของ D2 D3 D4 D5 D6 นะหรือจะใช้แบบฟอร์มที่อาจารย์ให้เราทำเวิร์กช็อปวันนี้ก็ได้เห็นไหมฮะของอาจารย์เนี่ยจะ แต่ละ D เนี่ยอาจารย์จะมีพื้นที่กว้างมากนะครับนะลูกค้าของอาจารย์หลายๆรายนะครับก็นำ pattern 8D นะที่เรียนกันวันนี้ครับไปใช้ตอบลูกค้านะเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะก็ตั้งแต่ D0 จนถึง D ที่8เนี่ยนะข้อมูลมันค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะลูกค้าก็เปิดดูได้อย่างสบายใจนะดีซะอีกครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องมาถามว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรนะครับนะดังนั้น 8D ไม่จำเป็นต้องจบอยู่ในแบบฟอร์มใบเดียว มีเอกสารแนบ attach ไปเลย ให้มีครบทั้ง 8 นะครับ ให้มีครบทั้ง 8D จะมีกี่แผ่นก็ได้นะครับนะเอาลองนำไปใช้ดูนะครับ